ค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Kru Took อีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองวันนี้เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องการจำแนก การจำแนกก็คือการแยกแยะสิ่งต่างๆนะคะ ให้มันเป็นหมวดให้มันเป็นหมู่ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ มีอะไรที่เหมือนกันอะไรที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจำแนกกัน หรือจะมาแยกแยะกัน หรือจะมาจัดหมวดหมู่กันนะคะ วันนี้ก็ต้องมีอุปกรณ์มาหลายอย่างเลยนะคะ เห็นเป็นอันดับแรกเลยนะคะอันนี้ หม้อหุงข้าวนะคะหม้อหุงข้าวนะคะ อันนี้อะไรคะเรียนเข็มขัดนะคะ เข็มขัดนะคะ ชิ้นต่อไป ยาสระผมนะคะ อันนี้สบู่นะคะ ใกล้ๆมือเลยทัพพีนะคะทัพพี อันนี้อะไรคะเรียน ดินสอค่ะ อันนี้อะไรคะปากกานะคะ อันนี้อะไรเอ่ยแปรงสีฟันนะคะนี่ก็จะเป็นยาสีฟันนะคะยาสีฟัน แล้วก็ด้านล่างนี่อุ้ยแม่หยิบไม่ติดเลยนะคะนี่ยางลบดินสอนะคะนี่เป็นยางลบดินสอ ตามด้วยนี่อะไรคะมีดอันนี้จะเป็นมีดเล็กหน่อยนะคะสำหรับปอกผลไม้นะคะปอกผลไม้ อันนี้อะไรคะเรียน หมวกนะคะหมวกนี่ต่อไป ที่จะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะเสื้อแขนยาวนะคะนี้ก็จะเป็นอะไรคะเรียนกางเกงขาสั้นนะคะเป็นกางเกงนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะเรียนสมุดนะคะเราก็ต้องมาแยกแยะแล้วก็มาจัดหมวดหมู่นะคะหมวดหมู่ของเรานะคะเรียนตามแบบฝึกหัดด้านนี้เขาแบ่งออกเป็นอุปกรณ์การเรียนนะคะแบ่งออกเป็นเครื่องแต่งกายแล้วก็แบ่งออกเป็นของใช้ในครัวแล้วก็แบ่งเป็นของใช้ในห้องน้ำเราจะแบ่งอุปกรณ์หรือวัสดุบนโต๊ะของเราเนี่ยออกเป็นสี่กลุ่มนะคะกลุ่มที่หนึ่งอุปกรณ์การเรียน กลุ่มที่สองเครื่องแต่งกาย กลุ่มที่สามของใช้ในครัวและกลุ่มที่สี่คือของใช้ในห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเรียนดูให้เรียบร้อยเลยแล้วเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดหน้านี้เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์การเรียนควรจะมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะลองตอบคุณครู คะอ๋อดินสอ โอเคอะไรอีกคะเรียนปากกาใช่ไหมคะ มีอะไรอีกคะ อ๋อมียางลบใช่ไหมคะเอายางลบไปไหน ยางลบนี่นะคะยางลบแล้วก็มีอะไรอีกคะ สมุดนี่นะคะเราก็ได้แล้วกลุ่มที่หนึ่งสมุด นะคะยางลบดินสอ ปากกาแล้วก็ดินสอนะคะอันนี้ก็จะเป็นการจัดหมวดหมู่ของอุปกรณ์การเรียนกลุ่มที่สองนะคะนักเรียนกลุ่มที่สองก็จะเป็นเครื่องแต่งกายมีอะไรเอ่ยเครื่องแต่งกาย อ๋อเข็มขัดอ่านะคะเข็มขัดนะคะเครื่องแต่งกายได้และเข็มขัดหนึ่งเส้น ค่ะ อ๋อหมวกใช่ไหมคะหมวกนะคะก็จะเป็นชิ้นที่สองนะคะอยู่ด้วยกัน เป็นอะไรอีกคะ อ๋อกางเกง นะคะอันนี้เป็นเรื่องเรื่องของการแต่งกายนะคะเป็นกางเกง นะคะหมดหรือยังคะ มีอะไรอีกอ๋อเสื้อแขนยาวนะคะอ้าวอันนี้จะอยู่ด้วยกันนะคะหมดหรือยังคะเรียนนะคะอ๋ออันนี้ชุดเครื่องแต่งกายก็จะมี นะคะมีอะไรบ้างคะมีหมวกมีกางเกงมีเสื้อแขนยาวแล้วก็มีเข็มขัดนะคะอันนี้ก็จะเป็นหมวดของเครื่องแต่งกายต่อไปนักเรียนมาดูของใช้ในครัว มีอะไรบ้างคะนักเรียน มีดปอกผลไม้โอเคค่ะเก่งมากอะไรอีกคะ ทัพพี อ๋ออยู่ด้วยกันนะคะ ยาสีฟันใช่ไหมไม่ใช่นะคะอะไรคะ กระทะโอเคกระทะค่ะใส่รวมกันไว้นะคะหมดหรือยังเอ่ย หมดยังเอ่ยโอ้ มีหม้อหุงข้าวด้วยนะคะอันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของของใช้ในครัวนะคะได้อีก หมู่หนึ่งแล้ว ที่เหลือนะคะของใช้ในห้องน้ำ ยาสระผม อะไรคะ สบู่ ไว้ชำระล้างร่างกาย อะไรคะแปรงสีฟันแล้วก็อะไรคะชิ้นสุดท้ายก็คือยาสีฟันอันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ของ อะไรคะเรียน ของใช้ ในห้องน้ำนะคะเพราะฉะนั้นวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยก็แบ่งได้เป็นสี่กลุ่มนะคะกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มของอุปกรณ์การเรียนกลุ่มที่สองนะคะจะเป็นเครื่องแต่งกายนะคะกลุ่มที่สามก็จะเป็นของใช้ในครัวนะคะแล้วก็กลุ่มที่สี่ก็จะเป็นของใช้ในห้องน้ำนะคะนักเรียนถ้านักเรียนแยกแยะได้แล้วนะคะก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะการทักษะการจำแนกแยกแยะให้ครูให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็หน้าต่อไปนะคะอันนี้ให้เรียนไป ทำได้เลยนะคะโดยที่ครูไม่ต้องมายกตัวอย่างแล้วนะคะทักษะการจำแนกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์สัตว์ก็มีสัตว์มีปีกกับสัตว์ไม่มีปีกนักเรียนไปแยกแยะนะคะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสารทำความสะอาดกับเครื่องปรุงรสอาหาร นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ ลากันไปด้วยเรื่องของการจำแนกบ๊ายบายสวัสดีค่ะ